สวัสดีครับ มาดูวิธีการสมัคร การใช้งานระบบจองแพ็กเกจทัวร์ออนไลน์สำเร็จรูปสำหรับบริษัทนำเที่ยวกันนะครับ อันดับแรก คุณต้องเข้ามายังเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท travelbook ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ก่อนนะครับ หลังจากนั้น ให้คุณคลิกที่สร้างเพจธุรกิจ จะเข้ามายังหน้าสร้างเพจสำหรับธุรกิจนะครับ ให้คลิกที่บริษัทนำเที่ยว หลังจากนั้นก็จะเข้ามายังหน้ารายละเอียดเกี่ยวกับระบบจองแพ็กเกจทัวร์ออนไลน์นะครับ ให้คุณคลิกที่ลงทะเบียนเพื่อสร้างหน้าเพจ ถ้าคุณยังไม่สมัครสมาชิกกับเว็บไซต์ travelbook ให้คุณสมัครสมาชิกก่อนนะครับ มิเช่นนั้นไม่สามารถสมัครเข้าใช้งานระบบนี้ได้ครับ ถ้าคุณสมัครสมาชิกแล้ว ให้คลิกที่เข้าสู่ระบบครับ หลังจากนั้น ให้คุณล็อกอินเข้าสู่ระบบ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ ลงทะเบียนเพื่อสร้างหน้าเพจ หลังจากนั้น ให้กรอกข้อมูลลงในฟอร์มที่แสดงไว้ณตอนนี้ หมดให้ครบทุกช่องนะครับ ชื่อบริษัทนำเที่ยวของคุณ เลขที่ใบอนุญาตผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวของคุณครับ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์มือถือ ที่อยู่ของบริษัทของคุณครับ เลือกภูมิภาค เลือกจังหวัด เลือกอำเภอ เลือกตำบล รหัสไปรษณีย์ รายละเอียดเกี่ยวกับบริษัทครับ ข้อมูลบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินจากการขาย ในที่นี้หมายถึง เมื่อลูกค้าของคุณได้จองแพ็กเกจทัวร์ ของคุณผ่านระบบนี้ ยอดเงินก็จะเข้าไปยังบัญชีของคุณทันที โดยไม่ผ่านทางบริษัท travelbook นะครับ จะเข้าสู่ตรงบัญชีของคุณทันทีครับ โปรดเลือกธนาคาร สาขา ชื่อบัญชีธนาคาร หมายเลขบัญชีธนาคาร เมื่อคุณกรอกข้อมูล ครบทุกช่องแล้ว กรุณาตรวจสอบให้ละเอียดว่า ข้อมูลมีความถูกต้อง หลังจากนั้น ให้คลิกที่ สร้างเพจนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้เพจบริษัทนำเที่ยวพร้อมกับระบบให้จองแพ็กเกจทัวร์ออนไลน์นะครับ ที่เหลือก็แค่ปรับแต่งเพจให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น โดยการคลิกที่ เพิ่มภาพประจำตัว ให้เลือก ภาพประจำตัว แนะนำให้เป็นโลโก้ของบริษัทนะครับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเพจของคุณ หลังจากนั้นให้อัปโหลดภาพหน้าปก คลิกอัปโหลดภาพหน้าปก เลือกรูปภาพ หน้าปกของคุณเลยนะครับ คุณสามารถเลือกตำแหน่งของภาพได้นะครับ หลังจากนั้น กดบันทึกรูปภาพ คุณก็จะได้ภาพหน้าปกแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เพิ่มรูปภาพต่างๆเกี่ยวกับบริษัทของคุณนะครับ เมื่อคุณเพิ่มรูปภาพเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถเพิ่มแผนที่ ที่อยู่ของบริษัทของคุณได้นะครับ โดยการกดที่ค้นหาพิกัด ระบบก็จะทำการค้นหาพิกัดสถานที่ที่อยู่ปัจจุบันของคุณ ให้คุณทำการ คลิกกดบันทึก คุณก็จะได้แผนที่ที่อยู่ของบริษัทของคุณแล้วนะครับ คุณสามารถแก้ไขรายละเอียดเกี่ยวกับบริษัทของคุณได้นะครับ โดยการคลิกที่หน้าเกี่ยวกับ แก้ไข คุณสามารถแก้ไข ยู อาร์ แอล เพจของคุณ ให้มีความสวยงามได้นะครับ ซึ่งปกติ ยู อาร์ แอล ของคุณ มันอ่านไม่ออกนะครับ มันเป็นรหัสตัวเลข คุณสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อของบริษัทของคุณได้ โดยการคลิกที่แก้ไขนะครับ แล้วก็เขียนชื่อบริษัท หรือ ยู อาร์ แอล อื่นๆที่คุณต้องการได้นะครับและทำการกดบันทึกครับ คุณก็จะได้ ยู อาร์ แอล ที่มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณสังเกตคำเตือนด้านบนนี้ครับ เพจของคุณปิดใช้งานอยู่ ผู้อื่นหรือบุคคลอื่นไม่สามารถมองเห็นเพจของคุณได้ โดยให้คุณทำการคลิกที่เมนูนี้นะครับ แล้วคลิกที่เพจเปิดใช้งาน เพียงแค่นี้คุณก็ได้เพจบริษัทนำเที่ยว พร้อมกับระบบให้จองแพ็กเกจทัวร์ออนไลน์ ได้ใช้งานกันแบบฟรีๆกันแล้วนะครับ